สวัสดีครับรีวิวตะดนครับ อยู่เขตบางบอน ก่อนจะถึง ตลิ่งชันไม่ใช่ก่อนจะถึงบางขุนเทียน เขตบางบอนครับบางบอน โอ้โห มอเตอร์เวย์ข้างบนครับข้างบน ตอนนี้ทำได้เยอะนะฮะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้ใช้แล้ว2 ปีมีสิทธิ์ได้ใช้ไหม <laughs> น่าจะใกล้เคียง ปี 67น่าจะเกือบ ไม่แน่ไม่แน่อาจจะปีเดียวก็ได้ นี่ดูเดี๋ยววางก็ นี่ดูเขาทำก่อน สุดยอด มอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์ ทำที่ยูเทิร์นด้วยนะ ทางลงอ่ะ ทำทางลงอ่ะ ทางลงทางขึ้น โอ้แม่เจ้าลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลลุงตู่ตำมอเตอร์เวย์ <laughs> แต่พอพูดอย่างนี้ไอ้โครงการของยิ่งลักษณ์ยิ่งลักษณ์ไม่รู้ไปอยู่ไหนตั้ง 7-8 ปี9 ปีแล้ว <laughs> เมื่อก่อนไม่มีแต่โดนเส้นนี้ธรรมดาเอง พอก็เถียงไอ้ยิ่งลักษณ์เซ็นอนุมัติเซ็นอนุมัติบ้าก็ถ้าเซ็นอนุมัติไม่ใช่เซ็นง่ายๆข้ามปี <laughs> มันเซ็นทิ้งทวนนู่นซื้อการไฟฟ้า เอามาดองไว้ค่าไฟขึ้น ไฟฟ้าของเอกชน บางคนน่ะเสือก คนไหนทำไม่ยอคนไม่ทำน่ะจะไปยอ สั่งกับบวยเอ้ย คนทำงานเขาทำงานก็ไม่ให้ กำลังใจเขา เขาเหนื่อยอ่ะ พอเข้ามาแล้วก็ทำให้เราก็น่าจะชื่นชมมั่ง อ้าวเราเลยแล้วก้าวกรุงเทพเป็นเรื่อง ใช่ด้วย <laughs> เมื่อก่อนมันจะมีป้ายชัดเจนเลยนะบอกให้ อันนี้ไม่ชัดเจนยังทำไม่เสร็จไหน นี่ น่าจะทำให้เสร็จน่าจะพาดยาวไปเลย โอ้ ถนนกาญจนาภิเษกพระประแดงบางปะอินดาวคะนอง ชิดซ้ายออกคู่ขนาน สะพานกลับรถสมุทรสาครชิดขวาขึ้นสะพานยูเทิร์นกลับ ลืมเติมน้ำมัน แถววังใหญ่มีปั๊มพีทีไหม ซ้ายมือ ลืมเติมน้ำมันจริงอ่ะ ไม่พูดเล่น ตั้งใจว่าจะเติมที่ว่า ถนนพระรามสองกลับรถเรื่อยมาเรื่อย ไม่ใช่สมุทรสงครามอ่ะ รถหนาแน่นครับรถหนาแน่น นี่คือถนนพระรามสองนะครับข้างล่างแหละ ข้างบนมอเตอร์เวย์ลุงตู่ทำยังไม่เสร็จ โนบอกไหนลุงตู่มาจับจอบจับเสียมเปล่า อนุมัติทำโครงการ ฐานที่ว่ารับน้ำหนักกันนะสุดยอดเลย